นะคะก็ต่อเนื่องกันมาจากเมื่อ สอง ปีที่แล้ว
ค่ะ
ปีนี้ก็เลยได้ไปเอ่อเปลี่ยนที่ไปอีกที่วัดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็มีพี่น้องในยุโรปมาร่วมบุญกันเยอะมากค่ะ
จริงๆมันเป็นการทอดกฐินหรืออะไรยัง
ครั้ง
ทอดผ้าป่าค่ะทอดผ้าป่าแล้วก็อีกวันหนึ่งเป็นงานของสถานทูตด้วย
ไงไหมคะ ป่า
ซึ่งเราก็เหมือนกับว่าเผยแพร่วัฒนธรรมไทยอะไรเงี้ยค่ะ มีออกร้านแสดงของแต่งชุดผ้าไทยกันเชิญชวนรณรงค์กันอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งงานเขาก็จะมีวนไปหลาย ๆ เมือง ครั้งนี้ก็เลยมีโอกาสได้ไปร่วมคอนเสิร์ตกับพี่พีที่นั่นด้วยค่ะ
แฟนคลับมาให้กำลังใจเนืองแน่นเลย ใช่ไหมมีค่ะ
มีค่ะก็มีทั้งที่รู้และไม่รู้ว่าเราจะไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ตามมาสนุกสนานกัน คือเขาก็พอเป็นเพลงไทย เป็นศิลปินไทยอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะมาร่วมมา enjoy อยู่แล้ว แล้วงานแบบของดีของเมืองไทยมันก็ก็น่ามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีทั้งชาวต่างชาติทั้งคนไทยมาร่วมงานกัน ก็เรียกว่าโอ้คึกคักมากค่ะ
หลาย ๆ คนจับตามองว่าครั้งนี้แบบพี่หมีไม่ได้ไปด้วยอะไรอย่างงี้
ค่ะ พี่หมีติดงานค่ะ ไม่ได้ไป จริง ๆ หลายทริปแล้วค่ะที่พลาดไปก็เลยบอกไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราไปแล้วก็ก็ค่อยว่ากันอะไรเงี้ยค่ะ
จริงเขามีฝากแบบทำบุญฝากอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ?
ก็มีฝากทำบุญนะคะ ฝากซื้อของอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่สำเร็จเหมือนกัน <laughs> ก็แล้วคราวนี้พาคุณตาไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นเป็นทริปที่แบบเอ่อไปทำบุญแล้วก็สบายๆกันนิดหน่อยค่ะ
จริงๆอยากให้เป็น
แต่ดูเหมือนจะคิดถึงกันเป็นพิเศษ อะไรอย่างเงี้ย มีเปิดกล้องคุยกันตลอดเลย
ค่ะ ใช่ก็
เพราะอะไร เออ เขินไหมคะ หรือยังไง?
เขินเขินไหมคะ <laughs> ก็ก็จะได้แบบเออ
เออ <chuckles>
FaceTime ได้เห็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็พยายามช่องทางไหนที่เราจะเออติดต่อคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็โอเคนะก็
เปิดแคปลง ลงไอจีหวาน ๆ เลยนานๆ
ค่ะ
จะมีโมเมนต์นี้ ไม่ค่อยได้
เออบางบางรูปแพนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่หมีจะลงมันก็แบบเออพี่หมีลงกล้าลงแล้วเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็มีค่ะ
อืม
จริงๆมีมุมหวานๆกันบ่อยไหมคะ
มีค่ะ ก็จริงๆ พยายามที่จะดูแลตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งพออยู่ไกลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างแบบแหมเปราะบางมากเลย ก็ต้องแบบว่า
อืม
เอออยู่นั่นนะนั่นนี่ส่งรูปส่งอะไรกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะได้เหมือนว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
อ่าฮะ ส่งความคิดถึงอะไรอย่างงี้กันตลอด
ใช่ใช่ค่ะ
จริงจะมีทริปไปด้วยกันไหมคะอ่าจะมีทริปไปไหนด้วยกันอีกไหม
อย่างคุณตาเป็นไงอืม
จะมีทริปไปไหนด้วยกันไหมเหรอคะก็คงต้องดูงานของพี่หมีด้วยอะไรเงี้ยค่ะว่าว่าตรงช่วงไหนคือเวลาของแพนมันมันแล้วแต่ช่วงมันก็จะไม่เป็นเวลาอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาราชการเขาก็จะ fix ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลยต้องดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ
อย่างคุณตาว่าไงบ้าง นาน ๆ พาไปเที่ยว อะไรอย่างเงี้ย อวดหูอวดตา
แกก็มีความสุขค่ะคือไปกับลูกกับหลานอะไรเงี้ยค่ะแกก็
<chuckles> อืม
enjoy แต่ว่าอายุมากขึ้นบางทีก็เดินเหินไม่ค่อยสะดวก
อืม
บางที่ก็บอกว่าพอไปถึงก็บอกว่าเออเคยเห็นแล้วไม่ลงจากรถ
อ่าฮะ
บอกอ้าวอะไรกันเนี่ยก็ก็มีแต่เขาก็เขาก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องไปเที่ยวที่แบบไม่ไกลมากใกล้ๆหน่อย
<chuckles> อืม อืม อืม
แต่ว่าอย่างงี้แกก็ก็โอเคค่ะ enjoy
แต่ครั้งนี้คุณแม่จะบอกว่าจัดเต็มยิ่งกว่าคุณลูก อะไรอย่างเงี้ยเวอร์วัง
ทริปนี้แฟชั่น แฟชั่นคุณแม่ป่วยค่ะทริปนี้คือป่วยทุกวันที่ไปคือแบบหนักมากก็เลยต้องแบบดูทั้งคุณแม่คุณตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> อืม อืม
แต่ว่าก็ก็โอเค ก็พยายามเอาสีข่มไว้อย่างน้อยถ่ายรูปสวยแต่ป่วยก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่อย่างคุณแม่ไปดู โลเคชัน ว่าไงบ้าง ละคร
เรียกว่าไปไปดูตรงไหนที่ที่สวยๆอะไรเงี้ยดีกว่าแต่ไม่ได้เยอะมากค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องกลับมาคุยกับทางกองอยู่ดีว่าว่าตรงไหนที่จะที่จะโอเคหรือว่ากองเขาอยากได้ที่ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คุณแม่สนุกไหมกับงานผู้จัด
สนุกไหมเหรอคะคงจะเริ่มเหนื่อยแล้วแหละ <chuckles> คงจะเริ่มเหนื่อยแต่จริงๆแล้วทางพี่เอสเองเขาก็เป็นคนดูแลวางแผนทั้งหมดอยู่แล้วอะค่ะก็ก็เดี๋ยวมีอะไรที่เราต้องช่วยกันหรือต้องปรึกษากันก็เดี๋ยวคงคงว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ
เรียกว่าทุ่มทุนเต็มที่เลยไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าทางช่องด้วยค่ะก็ True for You เองเขาก็อยากทำละครที่ที่สนุกแล้วก็คุณภาพด้วยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อยากได้ location ที่มันแตกต่างด้วยก็เลยคิดว่าเราก็ก็จะเต็มที่ด้วยค่ะ
จริงต้องโทรเอกแม่ไหมว่าแบบงบประมาณต่ำมันต้องคุยกับคุณแม่ไหม เพราะตอนนี้ได้
เออ
ฉายาผู้จัดจอมเวอร์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เวอร์มากใช่ไหมคะไม่หรอกไม่ขนาดนั้นค่ะจริงๆแล้วพี่เอสเขาก็จะเป็นคนดูดูขอบเขตทุกอย่างอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเราอาจจะช่วยกันให้คำแนะนำกันแล้วก็อะไรที่เราช่วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ทุกอย่างก็ยังต้องขึ้นอยู่กับทางช่องเหมือนเดิมค่ะ
จริงๆเห็นว่าพี่หมีก็อยากจะร่วมลงทุนกับละครเรื่องนี้ด้วย
เอ่อจริงๆไว้ถ้ามีโอกาสดีกว่าค่ะคือเขาก็บอกว่าไม่แน่ถ้าในอนาคตเราทำเต็มตัวจริงๆหรือว่าเป็น plan กับคุณแม่เองเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่แน่เหมือนกันเมื่อเมื่อพร้อมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าณวันนี้เราก็ถือว่าได้ได้เรียนรู้งานกันไปก่อนค่ะ
เคยมีคิด ๆ จะพาพี่หมีเข้าวงการบ้างไหมคะคุณแม่
พี่หมีไม่ยอมแล้วค่ะ <laughs> บอกว่าปล่อยพี่ไว้แบบนี้แหละค่ะดีดีแล้วก็ก็คงแค่ประมาณเนี้ยค่ะน่าจะโอเคค่ะ
เคยจีบ ๆ แบบว่า เออ ถ่ายแฟชั่นด้วยกัน ถ่ายอะไรอย่างงี้ด้วยกันบ้าง
ถ่ายแฟชั่นมีค่ะไปออกงานบ้างก็มีอะไรเงี้ยแต่ก็จะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเนาะคือเขาไม่ถนัดเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ไม่ชินเหมือนกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าออกจอเต็มตัวอาจจะยังไม่
อาจจะต้องทำใจกันนานพอสมควรเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะอืม ขอบคุณค่ะ
ค่ะเหยียบเท้าค่ะตั้งใจ